ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรัฐธรรมนูญ ข้าพเจ้า จะยอมเสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อระงับทุกข์ และบำรุงสุข ให้แก่ประชาชน ตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ข้าพเจ้า จะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และยึดศีลธรรม เป็นหลักประจำใจ ข้าพเจ้า จะยึดมั่นอยู่ในวินัย และรักษาไว้ ซึ่งระเบียบแบบแผน ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ข้าพเจ้า จะเชื่อฟังคำสั่ง ของผู้บังคับบัญชา และจะปกครอง ผู้ใต้บังคับบัญชา ด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด ต่อไปเป็นอุดมคติตำรวจ เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน ดำรงตนในยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต ต่อไป กล่าวตามอีก ตำรวจต้องเป็นที่พึ่งของประชาชน
ตำรวจต้องเป็นที่พึ่งของประชาชน
เราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
เราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
แต่เราเป็นองค์กรที่ปกป้อง
แต่เราเป็นองค์กรที่ปกป้อง
และปราบปรามอาชญากรรม
และปราบปรามอาชญากรรม
ตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชน
ตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชน
เราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
เราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
แต่เราเป็นองค์กรที่ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม
แต่เราเป็นองค์กรที่ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม
ตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชน
ตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชน
เราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
เราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
แต่เราเป็นองค์กรที่ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม
แต่เราเป็นองค์กรที่ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม